สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้เรามาพบกับวัตถุมงคลครับอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อทองสุทธสีโลครับ แห่งวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาครับปีสองห้าหกสี่นะครับกับเหรียญเสมาพยัคฆ์บารมีหนึ่งหกแปดครับโอ้โห ชื่อรุ่นก็เป็นมงคลแล้วนะครับวันนี้กับดับรุ่นนี้นะครับ กล่องรายการรุ่นเนื้อก็จะเป็นกล่องสีแดงอย่างนี้นะครับกล่องสีแดงอย่างนี้เป็นกล่องรายการรุ่นเนื้อนะครับเพื่อนๆพี่ก็โอ้โหผมแบ่งปันเพื่อนๆพี่เนี่ยราคาจองสองร้อยยี่สิบบาทเนี่ยโอ้โห แบ่งไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่โอ้โหปิดกันแป๊บเดียวหมดเลยนะครับเป็นราคาแบ่งปันเผยแผ่วัตถุมงคลและบารมีของหลวงพ่อทองครับหนึ่งลังนะครับลุ้นสองพิมพ์นะครับก็เป็นพิมพ์เหรียญเสมาพิมพ์เต็มองค์และพิมพ์ครึ่งองค์ครับด้านหลังก็เป็นเสือคู่นะครับนี่ นะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่ครับรุ่นสองพิมพ์รุ่นนี้ก็ราคาจองอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับหนึ่งลังการันตีเนื้อเงินลงยาสี่เหรียญและก็นวะหน้ากากเงินสองเหรียญนะครับ รุ่นนี้ จัดจำนวนการจัดสร้างอยู่ที่สามร้อยลังนะครับสามร้อยลังนะครับ หนึ่งลังก็ประกอบไปด้วยเนื้อเงินนะครับ อุ้ยของเราลังพิเศษเลยนะธงชาติด้วยได้เนื้อเงินลงยาลายธงชาติด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดเลย นะครับ รุ่นนี้ก็ หนึ่งลังการันตีเนื้อเงินสี่แล้วใช่ไหมครับก็จะมีประกอบด้วยเนื้อเงินเนื้อนวะนวะก็จะเป็นหน้ากากเงินนะครับ นวะหน้ากากเงินโอ้โห เป็นนวะหน้ากากเงินนะครับ เป็นนวะหน้ากากเงินแล้วก็นวะลงยาพื้นเขียวนะครับ มีเนื้อ สาม เค องค์ทององค์เงินองค์นาคเนื้อแบล็กโรเดียมนะครับ แล้วก็ สี่ เค เนื้อบาก้ากระไหลเงินกระไหลทองโอ้โหกระไหลเงินเนี่ยเหมือนเนื้อเงินมากเลยนะครับแล้วก็เนื้อทองทิพย์ซาตินทองทิพย์ทองแดงซาตินทองแดงเนื้อมหาชนวนนะครับ แล้วก็เด็ดๆนี่ผมว่าเด็ดอยู่นะเนี่ยมหาชนวนไม่ตัดปีกลงยาลายธงชาติแล้วก็เนื้อไทยเทน้ำเงินและไทยเทเขียวนะครับสำหรับรุ่นนี้ครับเปิดแบ่งปัน เอฟ ซี ไปที่บอกคือหนึ่งลังรุ่นสองพิมพ์นะครับมาเดี๋ยวมาดูเหรียญกันก่อนเลยนะครับพิมพ์เต็มองค์นะครับโอ้โหได้รายการแบบสุดๆเลยนี่ครับ โอ้โหครับ ข้างล่างเป็นเสือนะครับมีอักขระมีลวดลายไทยนะครับ เป็นเหรียญเสมาคอน้ำเต้าพิมพ์เต็มองค์อันนี้เป็นเหรียญลงยาจีวรลงยาลายธงชาตินะครับซุ้มแดงขอบน้ำเงินครับโอ้โหด้านหลังเป็นเสือสองตัวเขียนว่ารุ่นพยัคฆ์บารมีหนึ่งหกแปดมีโค้ดภาษาจีนและถ้าเนื้อเงินนะครับต่อโค้ดบอกเนื้อเฉพาะเนื้อเงินเท่านั้นนะครับเนื้ออื่นไม่มีตอกนะครับแต่มันแยกง่ายครับเพราะมีไม่เนื้อเนื้อไม่เยอะนะครับมีแค่ทองทิพย์ทองแดงอัลปาก้าและมหาชนวนเท่านั้นเองนะครับ ข้างหลังเขียนว่าที่ระลึกฉลองอายุครบหกรอบนะครับหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ปีสองห้าหกสี่มามาดูความกว้างของเหรียญเสมาก่อนเลย นะครับความกว้างอยู่ที่ประมาณเดี๋ยวผมขออนุญาต นะครับความกว้างอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด นะครับ สองจุดแปด เส้นนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ โอ้โห ความยาวไม่ธรรมดานะเนี่ย ประมาณ สี่จุดสี่ เลยนะ สี่จุดสี่ เซนเลยนะครับ ถือเป็นเหรียญขนาดมาตรฐานเลยนะครับข้างหลังก็ เป็นเสือนะครับมียันต่างๆนะครับ ต่อไปเป็นพิมพ์ครึ่งองค์มั่งเนื้อเงินโอ้โหเพื่อนๆ พี เอฟ ซี ได้ไปนี่ครับเป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับลงยาลายธงชาตินะครับ พิมพ์ครึ่งองค์ข้างหลังก็ตอกงองูชัดเจนนะครับ นี่ มาต่อไปครับเป็นเนื้อเงินลงยาเหลืองนะครับนี่ลงยาเหลืองซุ้มน้ำเงินขอบน้ำเงินนี่เป็นเนื้อเงินนะครับนี่ให้ดูเร็วๆไปเลยนะครับนี่เนื้อเงินก็ตอกงองูชัดเจนนะครับนี่เพื่อนๆพี่ได้ไป นะอุ้ยหมายเลขหกเก้าด้วยเนาะต่อไปเนื้อนวะนวะก็จะเป็นหน้ากากเงินนะครับทั้งพิมพ์ครึ่งองค์และพิมพ์เต็มองค์นี่ครับนวะจะออกสีแดงๆนิดๆนะครับ สีคล้ายสีทองแดงเข้มๆหน่อยนะครับนี่เป็นนวะหน้ากากเงินมาดูข้างหลังก็ ไม่มีตอกอะไรนะครับแต่เลขน้อยหลักแน่นอนนะครับนี่นวะหน้ากากเงินนะเดี๋ยวผมดูความคมชัดของหน้ากากกันก่อน โอ้โหหน้ากากก็ไม่ธรรมดาครับนี่หน้ากากเงินนะครับ อันนี้หน้ากากเงินเต็มองค์ ต่อไปครับต่อไปก็จะเป็นนวะ ลงยาจีวรพื้นเขียวซุ้มน้ำเงินขอบแดงนี่เป็นนวะอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ดูสีนวะนะครับสีของนวะ เห็นไหมครับสีนวะจะเข้มนิดนึง ถ้าทองแดงนี่ทองแดงเห็นไหมครับ ต่างกันเล็กน้อยนะก็แยกให้ดีนะครับเพราะตอกตัวอื่นเหมือนกันหมดเลย นะครับนวะกับทองแดงก็ต่างกันเล็กน้อยเห็นไหมครับต่างกันแดงๆกับนี้ก็ดูให้ดีนะครับต่อไปเป็นเนื้ออัลปาก้าเป็นพิมพ์เต็มองค์ก่อนแล้วกันนี่ครับอัลปาก้าครับลงยาจีวรพื้นเขียวซุ้มน้ำเงินขอบแดงอัลปาก้าครับนี่ อัลปาก้า อัลปาก้าก็จะมีนี่ลงยาแดงด้วยนะครับนี่ลงยาแดงลงยาเขียว ก็มีหลากหลายลงยาลงยาน้ำเงินก็มีลงยาลายธงชาติก็มีนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เต็มองค์นะครับพิมพ์เต็มองค์เดี๋ยวผมไล่พิมพ์เต็มองค์ทั้งหมดเลยนะ นี่ครับ ขวานี่เป็นโอ้โหดูดิครับเป็นไงครับเนื้อทองทิพย์ ทองทิพย์ลงยาจีวรพื้นน้ำเงินซุ้มเขียวขอบแดงครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนี่ทองแดงลงยาจีวรพื้นแดงซุ้มเขียวขอบน้ำเงินโอ้โห ลงยาเสืออีกโอ้โห โอ้โหลงยาเสือด้วยนะเดี๋ยวลงยาเสือมีกี่รายการผมขอดูก่อน นี่ลงยาเสือมีเนื้อโอ้โหมีไม่กี่รายการเองนะใครมี masterpiece ลงยาเสือรายการที่ยี่สิบสามนะครับ แล้วก็รายการที่สี่สิบสามรายการที่สามสิบสามโอ้โหมีสามอย่างเองนะครับต่อไปครับนี่ผมชอบมากเลยนี่ครับเป็นเนื้อมหาชนวนครับลงยาจีวรลงยาลายธงชาติไม่ตักปีกต่อเก้ารอบครับเป็นไงล่ะจัดเต็มพอไหมต่อเก้ารอบครับเป็นไงครับนี่ ต่อเก้ารอบจัดเต็มไปเลยนะครับแล้วก็เนื้อนี่ครับเป็นเนื้อ สาม เค องค์ องค์ทองครับพื้นเงินขอบหน้าครับโอ้โหนี่ครับ สาม เค องค์ทองนี่ สาม เค พิมพ์เต็มองค์นะครับ นี่นี่พิมพ์เต็มองค์นะครับ สาม เค ต่อไปครับ ต่อไปก็เป็นเนื้อฉนวนรุ่นนี้ไม่มีหน้ากากชุบเงินนะจะเป็นไม่มีหน้ากากอับาก้านะถ้าเป็นหน้ากากคือหน้ากากเงินเลยนะครับอันนี้เนื้อมหาชนวนหน้ากากเงินครับนี่เนื้อมหาชนวนนะครับนี่มหาชนวนก็จะออกสีเขาว่าสีอะไรนี่ทองแดงมหาชนวนเห็นไหมสีจะต่างกันเล็กน้อยกับนวะเห็นไหมครับนี่ก็แยกให้ดีนะครับดูเนื้อได้เลย เพราะเขาไม่มีตอกเนื้อไม่มีใบรายการติดด้วยนะครับก็ระวังหน่อยนี่พิมพ์เต็มองค์นะครับหน้ากากเงิน ต่อไปก็จะมีพวกถ้าเป็นเสมาเต็มองค์ก็จะมีนี่ลายอื่นก็มีลายพางเขียวละพื้นเขียวอย่างนี้นะครับ นี่ลายพางเขียวพื้นเขียวนี่เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับแล้วก็มีลงยาลาย พิมพ์เต็มองค์เนาะลงยาลายธงชาติลงยาลายเสือดาวอันนี้มีเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับซ้ายมือผมเนี่ยเป็นทองทิพย์ซาติน นะครับทองทิพย์ซาตินนี่อันนี้มีลงทั้งลงยาลายธงชาติด้วย มาดูก่อนเนื้อทองทิพย์ทองทิพย์จะเห็นความคมชัดของบล็อกนะนี่เห็นไหมชัดไหมครับ ถือว่าชัดนะถ้าทองทิพย์จะเห็นชัดดีนะครับรุ่นนี้สร้างไม่เยอะเป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยเลยแต่รุ่นสองพิมพ์ด้วยนะครับต่อไปก็จะเป็นนี่พิมพ์เต็มองค์ลงยาลายชาติเนื้อทองแดงนะครับ ลงยาชาติผมเปิดมาได้เยอะอยู่นะ เอฟ ซี ได้เพียบเลยหมายเลขหกเก้าอีกแล้วแล้วก็ชุบทองนี่ชุบทองยังเป็นอย่างนี้นะครับโอ้โหชุบเงินผมลืมหยิบมาด้วยนี่ครับลงยาลายพรางฟ้านะครับเป็นชุบทองต่อไปเป็นพิมพ์ครึ่งองค์มั่งพิมพ์ครึ่งองค์ก็จะมีพวกเนื้อปากก้านะครับนี่เนื้อปากก้านี่เป็นลงยาพื้นแดงลงยาพื้นน้ำเงินครับนี่เนื้อปากก้านะพิมพ์ครึ่งองค์ครับโอ้โหนี่ไงโอ้โหดีไม่หนึ่งหกแปดนะลงยาลายเสือก็มีครับเนื้อปากก้าข้างหลังนะครับ นี่เป็นเนื้ออาปาก้าความสวยก็ดูเอาครับสวยใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เป็นพิมพ์ลงยาลายชาติก็มีเนื้อทองทิพย์อีกทองทิพย์กับทองแดงซาตินใช่ไหมครับ ลงยาลายธงชาติ แบ่งปัน เอฟ ซี ไปหนึ่งร้อยห้าสิบแป๊บเดียวเลยนะครับนี่เผยแผ่บารมีไปทั้งแจกทั้งแถมกันอีกนะครับต่อไปก็เป็นเนื้อทองทิพย์นี่ครับลงยาพื้นแดงลงยาพื้นเขียว พิมพ์เต็มพิมพ์ครึ่งองค์นะครับโอ้โหลงยาเสืออีกเป็นไงครับก็จะมี masterpiece แอบอยู่ตลอดเลยนะครับนี่ ต่อไปก็จะมีเนื้อทองแดง ทองแดงลงยาพางเขียวลงยาพื้นน้ำเงินนี่ครับรุ่นนี้ก็ใครชอบก็สามารถเช่าหาบูชาได้ผมมีแบ่งปันอยู่นะสนใจทักได้เลยนะครับที่ผมชอบก็โอ้โหสองพิมพ์เนาะ โอ้ธงชาติดีแจ่มเลยเห็นไหมครับลงยาธงชาติผมชอบหาชนวนมากกว่านะครับ สำหรับรุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับกับเหรียญหลวงพ่อทองสุทธสีโลรุ่นพยัคฆ์บารมีหนึ่งหกแปดนะครับฝากกดติดตาม YouTube เอ็ม สายบุญด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับ คาดแคล้วปลอดภัยนะครับมีโชคมีลาภครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ